โอเคมาเอาแล้วเว้ย อัด โอเค ตอนนี้กูอยู่กับไอรายการ FreeFire Honda Spartan TV นะครับ วันนี้ ตอนนี้เราอยู่กับทัศน์ตอนนี้เขากำลังซื้อปืนเขาจะเดินไปไหนอ้าวเดินไปไหนอ้าวฝ่ายตรงข้ามกำลังจะเดินขึ้นบันไดไปครับแล้วยังไงต่ออ้าววาง ice wall แล้วฮะวาง ice wall แล้วอ้าวเอาในทัศน์จะเอายังไงครับทัศน์จะเอาไงต่อโอ้โหจังหวะนี้ ice wall งัดไม่โดนสักนัดเลยนะครับอ้าวฝ่ายตรงข้ามเอาไงเอาไงไอ้น้ำเอาไงโอ้โหวาง ice wall ก้มเลยนะครับเอาไงต่อครับจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ทัศน์ได้มาแล้วโอ้โหวาง ice wall ยิงไม่โดนครับลมคมกริบครับจังหวะนี้ มันจะเป็นยังไงต่อโอ้โหยิงไม่โดนอีกที โดนไอ้ทัศน์วาง ice wall จากหน้านะครับไอ้น้ำจะเอาไงฝ่ายตรงข้ามจะเอาไงครับโอ้โหจังหวะนี้นี่สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้นะครับตอนนี้กำลังตั้ง ice wall พันยาอยู่นะครับเอาไงเอาไงโดนฝ่ายตรงข้ามยิงได้หรือเปล่าแล้วก็ไปลุ้นกันนะโอ้จังหวะนี้ทัศน์ไปแล้วทัศน์บุกหน้าเข้าไปแล้วครับฝ่ายตรงข้ามเดินไม่ไหวแล้วแล้วเขาจะเอาไงต่อโอ้โหยิงไปไม่โดนเลยเรามาดูคนต่อไปกันนะครับโอ้โหตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามกำลังจะดูเหมือนจะลุกรนนะครับตั้ง ice wall ผิดปกตินะครับเนี่ย เอายังไงยังไงโอ้โหยิงไม่โดนยิงโดนพื้นนะครับ ตอนนี้ทัดไม่เข้าหัวครับยิงไม่เข้าหัวสักนัดเอาไงเอาไงวิ่งหมุนวิ่งหลบซ้ายปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหลบขวาตั้ง ice wall โอ้โห step นี้ท่านได้มาจากไหนครับผมก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันโอ้โหยิงโดนตัวเต็มๆครับฝ่ายตรงข้ามเอาไงเขาจะสู้ได้หรือเปล่าโอ้โหจังหวะนี้กำลังพันยาอยู่นะครับพันยาตั้งเอลอยู่เอาไงเอาไง วิ่งวิ่งซิกแซกหลบซ้ายขวาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บป้างไม่โดนครับตั้ง ice wall กลับเหมือนเดิมนะครับ ถือว่าเป็นการตั้งหลักนะครับและจังหวะนี้เอายังไงต่อถึงระยะประชิดแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหไม่มีใครยิงโดนเลยนะครับต้องยอมรับว่าทั้งสองฝ่ายนี้ก็โอ้โหสุดยอด
First blood.
นี่ครับก็ผู้ชนะเกมนี้ก็ยกเป็นฝ่ายทันนะครับเป็นฝีมือที่สุดยอดมากครับ อัด เกมต่อไปครับเกมที่2ครับจะเอายังไงครับรู้สึกว่าเกมนี้ถ้าจะเป็นคนได้เปรียบเพื่อได้เพราะว่าได้คะแนนมา1แต้มนะครับฝ่ายตรงข้ามจะเอายังไงจะยอมแพ้หรือไม่จะยิงโดนหรือเปล่าจะกากเหมือนเกมที่แล้วหรือเปล่าครับโดนในท้ายงัดหัวไป จังหวะนี้นะครับตอนนี้เกมมันไม่เปิดให้เล่นจังหวะนี้ทัดได้วิ่งไปวิ่งไปเพื่อไปหามันว่ามันอยู่ฝั่งไหนแล้วครับแล้วฝ่ายตรงข้ามจะเอาไงต่อวิ่ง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 ตามหาต่างคนต่างหากันนะครับก็ไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนจังหวะนี้เขาเจอไอวอลสีแดงนะครับเขาก็น่าจะรู้ว่าจุดศัตรูอยู่ตรงไหนครับแล้วถ้าจะเอายังไงต่อ ตอนนี้ทั้งสองคนได้ไปเผชิญหน้าเจอกันแล้วครับโอ้โหตอนนี้ทัดได้ตั้งไอวอลปิดแล้วนะครับแต่ว่ายิงป้างไม่โดนโอ้โห ตอนนี้เขายิงทัดไป1นัดแล้วนะครับยิงไม่โดนหัวนะยิงโดนตัวอย่างเดียวจำเอาไว้ แล้วทัดเขาจะเอายังไงทัดจะแก้มือยังไงครับจังหวะนี้เราต้องมาดูกันโอ้โหตั้งไอวอลปิดโอ้โหเมื่อกี้ถือว่าเป็นระยะประชิดที่ใกล้มากๆเลยนะครับ เรามาดูต่อไปกันเลยโอ้โหไม่โดนนะครับเมื่อกี้จังหวะนี้ มันไม่โดนนะครับไม่โดนไม่โดนแล้วฝ่ายตรงข้ามจะเอายังไงต่อโอ้โหจังหวะนี้ครับเขาอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงไหนโอ้โหไม่โดนตั้ง ice wall ปิดข้างหน้าเลยโอ้โหเอาไงต่อโอ้โหระยะประชิดความได้โอ้โหมันตัว damage เหลืองนะครับถือว่าเราไม่นับกันนะครับเรานับแค่ระเบิดแดงครับโอ้โหยิงไม่โดนโอ้โหจังหวะนี้เอาไงครับเขาจะสู้ได้หรือเปล่าตอนนี้วงเหลือแค่นั้นอุ้ยตอนนี้ทัดเจ็บแล้วนะครับคอปเปอร์พีคอปเปอร์เขาเจ็บแล้วเขาจะเอายังไงต่อนะครับจังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามเขายิงตัวนะครับโอ้โห เขายืนนิ่งทำไมครับอ๋อเพื่อเป็นการตั้งหลักครับเพื่อปรับความเข้าใจกันก่อน เมื่อกี้เขาปรับความเข้าใจครับเพราะว่าเมื่อกี้เกิดการยิงตัวกันนะครับกฎของเกมนี้ก็คือต้องยิงแต่หัวครับถ้ายิงตัวเขาไม่นับครับ ตรงนี้เรากลับมาสู้ fight กันเหมือนเดิมนะครับอ้าวจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นโอ้โหทัดได้เจ็บโดนไปหนึ่งนัดเลยนะครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้โห
First blood.
ผู้ชนะของเกมนี้ก็ให้เป็นฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับเมื่อกี้ถือว่าค่อนข้างสูสีมากเลยนะครับ แล้วเกมนี้จะยังไงโอ้โหถือว่าเป็นด่านใหม่นะครับเป็นด่านนี้นะครับ ตอนนี้ทัดได้ซื้อไอโอ <laughs> ได้ซื้อลูกซองครับเดี๋ยวเขาจะมีสไตล์การเล่นแปลกใหม่ยังไงกับฝ่ายตรงข้ามต้องบอกเลยว่าทั้งสองคนมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันมากครับมีความโหดที่ไม่ค่อยเหมือนใครครับแล้วก็ไปลุ้นกันในเกมสนามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมาลุ้นกันว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะของสนามที่3นะครับแมตช์ที่3จังหวะนี้นะครับพีมิสโรปราโกเขากำลังเข้าไปกำลังวิ่งตั้ง ice wall ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อตามหาศัตรูนะครับที่เอา ice wall กันเพื่อไม่ให้ศัตรูยิงโดนตัวเราได้ไงครับเอา ice wall กันไว้ก่อน แล้วจังหวะนี้โอ้โหตอนทัดได้วาง ice wall แดงครับดูเหมือนทั้งสองคนจะได้เจอกันเผชิญหน้ากันแล้วนะครับเอาไงต่อจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ได้ตั้ง ice wall โอ้โหทั้งสองคนได้ประชะตุยไม่ใช่ได้ตัวใกล้กันแล้วนะครับเอาไงโอ้โหยิงไปโดนนะครับฝ่ายตรงข้ามตั้ง ice wall กันนะครับโอ้โหเอาไงต่อจังหวะนี้จะเอาไงต่อจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรโอ้โหตั้ง ice wall ปิดเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามยิงโดนตัวโดนหัวเรานะครับจังหวะนี้แล้วครับตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหยิง damage เหลืองนะครับจังหวะนี้ถือว่าไม่นับนะครับเรานับแค่ damage แรงนะครับ damage เหลืองเราไม่นับ เอาไงเอาไงเอาไงจังหวะนี้เอายังไงครับโอ้โหลูกซองธรรมดากับลูกซองไฟว่าอุ้ยใครจะชนะกันนะครับโอ้โห damage แดงแต่ว่าไม่แตกนะครับไม่โดนตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามกำลังพันยาตั้ง ice wall ปิดกั้นตัวเองก่อนนะครับเพื่อเป็นการตั้งหลักให้เลือดเต็มแล้วก็ไปสู้กันให้มันได้ง่ายนะครับแล้วฝ่ายตรงข้ามฝ่าย ice wall แดงจะเอาไงต่อครับตอนนี้กำลังซิกแซกเพื่อเข้าไปยิงฝ่ายตรงข้ามนะครับอุ้ยเขาจะเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามไอ wall แดงทุย
First blood.
อุ้ยจังหวะนี้ผู้ชนะของแมตช์นี้ก็เป็นของ P Copper นะครับ เราไปดูแมตช์ที่4กันเลยนะครับว่าผู้ชนะจะเป็นของใคร ไปดูกันเลย ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามครับฝ่ายตรงข้ามกำลังตั้งตัวซื้อของซื้ออะไรอยู่นะครับทั้งสองฝ่ายเลยนะครับก็ถือว่าสูสีกันมากๆเลยนะครับไอ้แมตช์นี้ไม่มีใครยอมใครจริงๆเลยนะครับเนี่ย เราก็ต้องรอ10 วินะเพื่อให้สนามเราได้แข่งเปิดเพื่อได้ไปเผชิญกับต่อสู้กันและกันนะครับ มาดูต่อไปนะครับตอนนี้เราได้อยู่กับฝ่ายของ P Copper นะครับว่าเขาจะเอายังไงเขาจะมีสไตล์การเล่นเดี๋ยวเราจะให้ดูสไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับจังหวะนี้เขาก็เลยต่อยต่อยต่อยเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาจ้างให้กูมาพากย์อะทำไมอะกูต้องพากย์ จังหวะนี้ครับเขาก็ตั้ง ice wall ไฟไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆตอนนี้ดูเหมือนว่าเรายังจะไม่เจอศัตรูนะครับเรายังไม่เจอฝ่ายตรงข้ามครับ แล้วฝ่ายตรงข้ามเป็นยังไงฝ่ายตรงข้ามอยู่ที่ไหนโอ้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าเขาจะอ้อมนะครับเขาจะอ้อมอีกทางเข้าโกดังอีกประตูหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเขาจะเจอหน้าเผชิญหน้ากันได้ยังไงนะครับก็ ฝ่ายตรงข้ามก็เป็น ice wall ไฟเหมือนกันนะเอ้ยทุยไม่ใช่เป็นลูกซองไฟเหมือนกันนะครับ เรามาดูฝ่าย P Copper กันP Copper ตอนนี้ก็กำลังหลบก็กำลังหาจุดที่ทำให้เรายิงได้ง่ายนะครับจังหวะนี้เอายังไงจะเกิดอะไรขึ้นยังไงโอ้โหได้ตั้ง ice wall ปิดกั้นตัวเองเพื่อให้ damage มันไปโดนที่ ice wall เพื่อไม่ให้โดนหัวนะครับ ตอนนี้จะเอายังไงต่อครับโอ้โหยิงไม่โดนเลยนะครับฝ่ายตรงข้ามได้ตั้ง ice wall ปิดตัวเองกันตัวเองทั้งสองคนมีความพลิ้วในด้านมือในด้านการตั้ง ice wall มากๆเลยนะครับก็ไหวพริบพวกเขาได้ดีมากๆเลย เรามาดูกันต่อนะครับตอนนี้ ice wall ไฟได้ถือลูกศรได้วิ่งแล้วได้วิ่งแล้วได้วิ่งแล้วแล้วก็จะมีที่ไหนปังโอ้โหงัดหัวยิงลมไม่โดนเลยนะครับยิงลมคมจิตนะครับ คอปเปอร์ยังไงโอ้โห โดนหัวครับโดน damage หัว damage แดงครับแต่ว่าไม่ตายนะครับฝ่ายตรงข้ามเอาไงฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามก็ค่อนข้างจะเจ็บครับตอนนี้เขากำลัง พันยาตั้ง ice wall เพื่อปิดกั้นตัวเองอยู่ครับตอนนี้เลือดเขาเยอะพอสมควรนะครับจังหวะนี้เอาไงต่อตอนนี้ PP Copper ก็ได้บุกได้ระยะประชิดกันแล้วครับว่าตอนนี้วงก็ได้เริ่มบีบลงเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วก็ทำให้เกมนั้นตึงกว่าเดิมนะครับมันก็จะได้มีความกดดันหลายอย่างครับตอนนี้ P Copper กำลังพันยาอยู่นะครับตอนนี้เลือดรู้สึกว่าเขาจะ เลือดบาดเจ็บสาหัสหนักมากเขาต้องรีบพันยานะครับเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามายิงเราได้โอ้โหจังหวะนี้เขาได้ขัง ice wall ตัวเองนะครับจังหวะนี้เอาไงต่อครับตอนนี้ได้ระยะประชิดกันแล้วครับก็ ตรงนี้ก็เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับว่าวงเริ่มบีบมาเรื่อยๆฮะมาลุ้นกันว่าจะได้เป็นของใครครับป้างไม่โดนนะครับโอ้โห
First blood.
ช็อตนี้ครับต้องตบมือให้กับ P Copper ครับเขาได้น้ำแต้มไปทั้ง3แต้มนะครับ ต้องยอมว่าไม่มีใครสุดจริงๆเลยเท่ากับ P Copper เลยนะครับอันนี้ต้องสุดยอดเลย เรามาดูรอบต่อไปกันเลยครับ เรามาดูแมตช์ที่5กันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแมตช์โกดังเหมือนกันนะครับก็ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามก็ได้กำลังได้ปืนเดิมทุกอย่างเลยนะครับปืนเดิมทุกอย่างเลยเรามาดูกันว่ามันจะแตกต่างกับด่านที่แล้วยังไงว่าฝีมือเขาจะพัฒนาไปถึงขั้นไหนอะไรยังไงเคียงไขตะไบกันไกลนะครับก็ ก็ไปดูว่าตอนนี้ P Copper ได้นำได้บุกไปแล้วนะครับก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะได้เจอศัตรูฝ่ายตรงข้ามนะครับอ้าวโอ้โหยิงไม่โดนนะครับโอ้ตอนนี้เราอยู่ระยะประชิดกันแล้วนะครับโอ้โหเอายังไงจังหวะนี้ เพิ่มเติมคือ P Copper ก็ได้ปืนใหม่มาครับก็แตกต่างจากปืนที่แล้วนะครับอ้าวตอนนี้เขาอยู่หลังตรงนี้ครับครูตรงนี้เขามีไหวพริบดีในการตั้ง ice wall นะครับเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามายิงประชิดเราให้ได้ง่ายๆครับ ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเอายังไงเอาไงเอาต่อยต่อยต่อยแล้วก็กัน ice wall แล้วก็พันยาพันยาพันยาจังหวะนี้จะเอายังไงจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหตอนนี้ท่านสองคนได้ระยะประชิดโอ้โห ไอ้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าจะเจ็บมากครับตอนนี้เขากำลังตั้ง ice wall กันเพื่อไม่ให้ตัวเองบาดเจ็บเพื่อพันยานะครับเอาไงต่อ ฝ่ายตรงข้ามได้ยืนนะครับเขาจะทำอะไร ตอนนี้เขากำลังหยุดนิ่งนะครับเพื่อเป็นการปรับความเข้าใจกันพันยานะครับเมื่อกี้รู้สึกว่าจะเป็น damage เหลืองนะครับก็ damage เหมือนกันครับ damage เหลืองเราไม่นับครับเรานับแต่ damage แรงเน้นๆนะครับหัวเน้นๆนะครับ ตอนนี้ได้พันยาครับ ตอนนี้ P Copper ได้บุกไปแล้วครับได้ซิกแซกซิกแซกแต่ว่าไปเรื่อยจะโอ้ยิงไม่โดนครับยิงไม่โดน เมื่อกี้แค่อ่อนให้เฉยครับแค่ยิงขู่เฉย จังหวะนี้นะ P Copper ไปวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วครับจังหวะนี้ปังโดนเลยโอ้โห damage เหลืองครับ ถือว่าไม่นับครับกติกาเดิมคือไม่นับครับเราไม่นับทุกตานะครับก็เราทางเกมเราจะย้ำเสมอว่าโอ้โห
First blood.
จังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามเขาเริ่มนำแต้มมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้เราเหลือแต้มนึงก็เสมอแล้วนะครับฝ่ายตรงข้ามถ้าเกิดนำแต้มนี้ได้ก็คือเสมอแล้วนะครับ เราเริ่มใหม่กันได้ครับมาดูแมตช์ต่อไปกันเลย อันนี้เป็นแมปหอนาฬิกานะครับ โอ้โหกูเหนื่อยมากเลย ชัวร์ จังหวะนี้ P Copper กำลังได้วิ่งทะลุด่านไปแล้วนะครับได้วิ่งทะลุมันทะลุอะไรวะก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจเอาโหจังหวะนี้เขาได้โชว์ท่าเป็นหนึ่ง step นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นเขาได้ปา ice wall แล้วครับปา ice wall ปา ice wall ตั้งพื้นครับแล้วก็ยิงเรียกครับยิงเรียกฝ่ายตรงข้าม แล้วฝ่ายตรงข้ามเอาไงปา ice wall เหมือนกันทำเหมือนทัดเมื่อกี้เหมือนเดิมครับทำเหมือน P Copper เหมือนเดิมนะครับ ไงจังหวะนี้ยังไงต่อยังไงต่อครับยังไงต่อปาโอ้โห damage เหลืองครับฝ่ายตรงข้าม damage เหลือง ตั้งโอ้โหจังหวะนี้ทัดจะเอายังไงได้ตั้ง ice wall ตั้ง ice wall เรียบร้อยนะครับจะเอายังไงต่อครับจังหวะนี้ครับอุ้ยทัดได้บุกไปแล้วครับได้บุกไปแล้วว่าเราจะสู้กันได้หรือเปล่าครับยิงปังโอ้โหเมื่อกี้ถือว่าเป็น damage แดงนะครับ damage แดงแล้วก็มี damage ของเหลืองด้วย เราก็ถือว่านับอยู่ครับโอ้โห damage เหลืองเน้นๆเลยนะครับก็เราไม่นับกติกาเดิมครับคือเราไม่นับ damage เหลืองครับก็อันนี้เป็นแบบที่เราเป็นเกมกติกาคือเราต้องยิงหัวนะครับก็เราวัดด้วยฝีมือล้วนๆนะครับก็ skin ปืนคือไม่เกี่ยวเลยเราวัดฝีมือล้วนๆนะครับว่าใครจะมีความไวไหวพริบดีมากแค่ไหนมือไวแค่ไหนนะครับตอนนี้ทัดได้บุกได้ถือปืนวิ่งซิกแซกซิกแซกปุ๊บปุ๊บปุ๊บฟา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 ปั๊บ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 ปังอุ้ยยังไม่ได้ยิงเลยนะครับจะปั้งทำไมก็ไม่รู้จังหวะนี้ยิงอุ้ยตอนนี้ได้เยอะโอ้โห
First blood.
ตอนนี้ทั้งสองคนได้เสมอกันแล้วนะครับได้เสมอ3-3กันแล้วครับ ค่อนข้างสูสีนะครับสูสีพอสมควรนะครับเนี่ย จังหวะนี้ค่อนข้างตึงแล้วนะครับ เรามาดูด้านของ P Copper กันเลยนะครับก็อันนี้เป็นไอคนเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะอยู่ใน clan อะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาเป็นคนที่เล่น Free Fire งัดหัวได้คมและโหดที่สุดครับยิ่งกว่าบาวันอีกนะครับเนี่ยเป็นคนที่โหดที่สุดฮะสามารถโค่นแบบทุกคนได้นะก็ไม่มีใครยอมเขาได้เลยนะครับจังหวะนี้ครับได้วิ่งทะลุ ice wall ไปแล้วเฮ้ย เมื่อกี้เราก็งงครับว่าทำไมทะลุโอ้โห
First blood.
เมื่อกี้เป็นช็อตที่ยิงหัวได้คมมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้ ขนาดบาวันยังทำไม่ได้ไม่มีใครทำได้นอกจาก P Copper คนเดียวนะครับย้ำนะครับ P Copper คนเดียวทำได้นะทำได้ในวงการ Free Fire คนอื่นทำไม่ได้ตัดแม่งออกไปเลยก็ได้แม่งโหดอยู่คนเดียวอ่ะทำไมอ่ะแม่งโหดอยู่คนเดียวอ่ะครับแล้วก็ต้องยอมนะครับว่าเขาเป็นคนที่โหดแบบโหดจริงๆยิงหัวเม็ดเดียวคือร่วง ร่วงร่วงไปจมกับรากมะม่วงเลยนะครับ จังหวะนี้ก็เป็นเกมต่อไปแล้วครับเราดูฝ่ายของ P Copper นะเขาทำอะไรครับดูเหมือนว่าเขาจะทำท่าอะไรก็งงเหมือนกันเขาได้ปา ice wall ไปแล้วนะครับก็แล้วก็จะติดตามต่อไปนะครับ ว่าเขาจะปาเป็นเพื่ออะไรทำไม ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะได้เจอฝ่ายตรงข้ามนะครับเราจะได้เจอ ศัตรูแล้วตอนนี้ระยะก็เริ่มประชิดประชิดเรื่อยๆนะครับก็ทำให้รู้สึกมีความกดดันและเกิดการสูสีของการแข่งขันนี้มากๆเลยนะครับ จังหวะนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะโอ้โหเขาได้วางวง barrier นะครับเพื่อป้องกันตัวเองนะครับเขาได้วิ่งออกไปวิ่งออกไปแล้วก็วาง ice wall เหมือนเดิมนะครับจังหวะนี้ P Copper จะทำไงต่อทำไงต่อครับจะทำไงต่อบ้างโอ้โห damage เหลืองรัวๆครับตอนนี้เขากำลังตั้ง ice wall เพื่อปิดกั้นตัวเองและพันยาอยู่นะครับ แล้วจังหวะนี้จะทำยังไงจะเกิดอะไรขึ้นครับจะเกิดอะไรจะเกิดอะไร จะเกิดอะไร จังหวะนี้วิ่ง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 ไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหโอ้โหยิงไม่โดนนะฮะ ยิงลมคมกริบนะครับ เมื่อกี้ถือว่าโดนเม็ดนึงอยู่นะครับ ยังไงต่อครับจังหวะนี้ยังไงยังไงยังไงโอ้โห damage เหลืองเหมือนเดิมนะครับเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้ถือว่าเป็นการยิงขู่นะครับเพื่อต่อให้ฝ่ายตรงข้ามได้เปรียบครับเพราะว่าเรารู้ว่าเราโหดอยู่แล้ว P Copper เขาโหดอยู่แล้วก็เลยต้องการเพื่อจะอ่อนให้ฝ่ายตรงข้ามได้เปรียบไว้ก่อนครับก็จริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากโชว์ที่ไหนเป็นเทพต้องลุยคนเดียวแน่นอนนะครับ จังหวะนี้ไงโอ้โหยิง damage เหลืองเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้เขาอ่อนนะจริงๆเขาสามารถยิง damage แดงได้แต่เขาไม่อยากยิงเฉยๆเขาอ่อนให้ฝ่ายตรงข้ามครับ จังหวะนี้จะเกิดยังไงยังไงยังไงโอ้โหยิงไม่โดนนะครับได้ตั้ง ice wall ปิดเองเรามาดูหน้าที่ของฝ่ายตรงข้ามครับจังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าจะได้รับการกดดันมากครับโอ้โหยิงไม่โดนเช่นเคย ฝ่ายตรงข้ามได้หลุดออกมาแล้วครับ PPQ เอ้ยไม่ใช่ PP Copper ดิเอ้ย P Copper ดิได้หลุดมาแล้วนะครับยังไงโอ้โหตอนนี้วงก็เริ่มแคบเริ่มแคบลงเรื่อยๆนะครับทำให้เกิดโอ้โห
First blood.
ตอนนี้ 4-4 เท่ากันแล้วนะครับ 4-4 เท่ากันเลยคือทั้งสองทีมก็สูสีกันมากนะครับก็ได้คะแนนไปทั้ง 4-4 เหมือนกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้แต้มก็เสมอนะครับ